โลกใบนี้ก็เหมือนกับแม่ของเรา แม่ที่คอยดูแลอุ้มชูลูกด้วยความรักความห่วงใย ตลอดเวลา โลกก็ดูแลอุ้มชูเราด้วยความรักความห่วงใยตลอดเวลา แต่วันนี้พวกเรากำลังทำร้ายแม่ ทำลายแม่จนแม่เริ่มเจ็บป่วยอย่างหนัก วันนี้โลกได้เข้าสู่ภาวะที่วิกฤตอย่างหนักขาดความสมดุล เราทำลายป่า ทำลายดิน ทำลายน้ำ ทำลายอากาศ ทำลายทุกอย่างที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเรา อย่างไม่คิดอะไรเลย เราแข่งขันกันทำลาย ใครแข่งขันทำลายได้มาก เราก็ยกย่องว่าเป็นผู้ประสบผลสำเร็จ แต่วิกฤตที่ถาโถมเข้ามาในวันนี้เกิดจากการที่สิ่งแวดล้อมขาดสมดุล เกิดจากน้ำมือของพวกเราทั้งนั้น ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ชวนกันออกมาปกป้องแม่ มาเยียวยาแม่ มารักษาแม่ มาช่วยกันปลูกป่าโกงกาง เพื่อที่จะฟื้นฟูแม่
ความปลอดภัยที่มาจากธรรมชาติ ธรรมชาติสามารถช่วยเราได้
อืม
ค่ะ มีโอกาสที่รอดสูง
อืม
จากการที่มีป่าโกงกางเป็นเกราะป้องกันชั้นนอกไว้ก่อนเลยค่ะ
อันนี้คือสิ่งป้องกันพายุในอดีต
ใช่ ใช่ในอดีตค่ะ
แต่ตอนนี้เราตัดมันออกเพื่อทำนากุ้ง
ตอนนี้เราถากถางเขาซะเกลี้ยงแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาพายุมาอะไรมาก็คือเข้าถึงบ้านเราเลย
อ่า
น้ำท่วมเข้าถึงเลย
อ่า
ทุกอย่างเข้าหมดค่ะ
กลุ่มคนรุ่นใหม่เล็กๆกลุ่มนี้ได้มองเห็นความล่มสลายของระบบต่างๆ เขาจึงไม่สิ้นหวังแต่กลับชวนกันมาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ มาช่วยกันปลูกป่าชายเลน มาช่วยกันจัดการขยะ มาช่วยกันจัดค่ายเยาวชน เพื่อให้คนได้สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะมากขึ้น นอกจากนั้นเขายังมาส่งเสริมชาวประมงพื้นถิ่นพื้นบ้าน ชาวประมงที่ทำประมงชายฝั่งจับปลาอย่างยั่งยืนทำธนาคารปูกัน
ตอนนี้พอมาอยู่ทางเนี้ยสมาชิกในกลุ่มก็เอาแม่ปูมาให้โดยที่ เขาไม่ได้คิดอะไรก็คือเอามาด้วยใจกัน
อ่า
ค่ะ
ก็ตอนนี้เราสมาชิกเราก็เพิ่มมากขึ้น
ร่วมกันอนุรักษ์
ร่วมกัน
ค่ะ
ครับ ก็มากันค่อนข้างจะเช้าหนึ่งเนี่ยตอนนี้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยเอามาก็คือเต็มกำลังเลย เรียกว่ากันเอามากันแบบมากเลย แล้วก็เขาปูที่ได้เนี่ยแล้วผลประโยชน์ที่เขาได้คือปูที่ได้กินทุกวัน แล้วก็ปูเล็กๆที่วิ่งตอนเนี้ยเยอะมาก
อืม
นะฮะลูกปูเล็กๆเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็ใครที่จะ
ค่ะ
มาร่วมกันปล่อยตรงเนี้ยคือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆก็คือเราคนที่มาช่วยกันอย่างเงี้ยมาร่วมกันปล่อยนะฮะและเพียงแต่ว่า
อืมอืม
ถ้าท่านจะร่วมสมทบทุนผมก็จะหลังจากที่ ร่วมสมทบทุนกันมาผมก็จะมาซื้ออวนตามที่ผมกำหนดตามที่กลุ่มเรากำหนด
อืมอืม
ค่ะ
นะเป็นอวนตาใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แจกให้กับสมาชิกที่เอามากันเป็นประจำ
อืม
วันที่ได้มาตรฐานไม่ผิดกฎหมาย
ครับผม
ค่ะ
นะฮะก็เอามาเพื่อจะได้หนึ่งก็ความอนุรักษ์ยั่งยืน
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ มีรายได้ให้กับครอบครัวทุกวันอย่างเงี้ย
รู้สึกสนุกนะฮะทุกๆ ครั้งที่ได้ทำงานที่ได้ทำกิจกรรมกับอนุรักษ์เนี่ยรู้สึกสนุกเพราะว่า ทุกครั้งที่ทำเนี่ยมันทำหนึ่งเราเป็นการกระตุ้นตัวเองด้วยว่าเราทำงานด้านอนุรักษ์ เราสนุกเราถึงทำแล้วเพราะว่าเราเห็นทุกข์เราเห็นสิ่งที่มันทำให้ โลกนี้มันเดือด โลกนี้มันแบบ รู้สึกว่ากระเทือนมากแล้วแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยหนึ่งเราได้ปลุกสำนึกของเราเองด้วยแล้วเราก็ได้เอาความตั้งใจของเราอะไปเชิญชวนทุกๆคนให้เขาแบบ เฮ้ย เห็นสิ่งที่มันเดือดโลกที่มันเดือดกับเราด้วยอะแล้วแววตาของทุกคนที่เห็นอะเขารู้สึกว่าเออจริงเนาะ เราไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วหรือเรายังใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันทิ้งเรี่ยราดหรือไม่แยกขยะไม่ได้แล้วไม่ปลูกต้นไม้ไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำ มันสร้างส่วนเล็กๆให้โลกเนี้ยมันค่อยๆดีขึ้นได้นะแล้วก็ พากันไปสนุกด้วยกันก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆฮะแล้วก็อยากจะสนุกไปด้วยกัน
อืม
อยากให้พี่บอมลองเล่าด้วยที่พี่บอมทำ
ค่ะ ก็ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของอนุล่าคือก็ไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ <laughs> เพราะว่าเป็นเหมือนอะไรที่เราคิดไว้มานานแล้วตั้งแต่เด็กๆว่า อยากจะเป็นส่วนหนึ่งแบบแค่จุดเล็กๆอะไรเงี้ยที่ได้ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติแล้วก็ช่วยเหลือส่วนรวมมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมที่ทำเพื่อส่วนรวมบ้างนะคะแล้วก็อันนี้คือเหมือนอะไรที่แบบ ฟ้าประทานสานฝัน ได้มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่มีใจ รักสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีใจที่อยากจะทำเพื่อส่วนรวมเหมือนกันเราก็เลยได้จับมือแล้วก็ร่วมกันเดินด้วยกันไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราไปทำกิจกรรมที่ไหนเนี่ย เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมแบ่งปันจากคนที่ชุมชนไม่ว่าจะเป็นตาม ชุมชนต่างๆหมู่บ้านหรือโรงเรียนหรือตามวัดไม่ว่าที่ไหนที่เราไปคือเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะเราก็ยังมีกลุ่มคนที่เขามีใจคิดเหมือนเราแล้วก็อยากร่วมอนุรักษ์กับเรานะคะแล้วก็อยากร่วมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำอะไรเพื่อส่วนรวมไปกับเราด้วย
ธนาคารปูเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะปกติชาวประมงจับปูได้ เขาจะขายจะกินทั้งตัวผู้ตัวเมีย แต่ว่าวันนี้เขาก็มาชวนกันว่า ถ้าปูมีท้องมีไข่ เขาจะไม่ขาย แต่เขาจะยอมเอามาบริจาคให้กับธนาคารปู เพื่อเอามา เพาะเลี้ยงก่อนนิดหน่อยพอมันคลอดลูกเสร็จเขาก็จะเอาไป
อืม
ปล่อยลงทะเลทุกวันนี่คือสิ่งที่จะทำให้ลูกปูเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
บางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมาทำงานอาสางานอาสาทำแล้วได้อะไรงานอาสาคือไม่ใช่ว่าเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้น จริงๆแล้วคือสำหรับตัวเองคือ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เรามีคุณค่าที่จะทำอะไรเพื่อส่วนรวมได้บ้างในโลกใบนี้เพราะเราก็อยู่กับเขามานานตั้งแต่เกิด แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ ทำลายโลกใบนี้ ให้แบบเขาทรุดโทรมลงไปมากเราไม่เคยดูแลเขาเลย
อนุลา ครับ
เริ่มต้นจากช่วง หลังโควิดครับ แล้วก็มีการอบรม เราก็เลย คิดว่าคนในยุคหลังโควิดเนี่ยน่าจะมาตั้งหลักความคิด เพราะว่าโลกก็จะเปลี่ยนแปลงเยอะ เราก็เลยมีคอร์สตั้งหลักกับ โจน จันใดครับ อาจารย์โจนก็เลย มาที่นี่ที่รุ่นหนึ่งเนี่ย พี่โจน มา เรียกว่า เหมือนติดความคิดแล้วเราก็ได้คุยกัน ว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ว่า โลกมันกำลังจะวุ่นวายเพราะนั้นวิธีคิดหรือการออกแบบชีวิตเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่สำคัญ หลังจาก ตั้งหลักเนี่ยก็เป็น หลักสูตรที่ เรียกว่าผสมผสานหลายๆอย่าง มันก็เลยเกิดความอภิรมย์ระหว่าง การที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วก็ มีรสนิยมที่ง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้คุยกับพี่โจน ซึ่งเป็นช่วงที่ ผมคิดว่าทุกคนก็มีความสุขที่ได้อยู่ได้คุยกัน มันก็เกิดความคิดหลายๆอย่าง สิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีเรื่องของการจัดการขยะ ก็ได้คิดตอนนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่า มาที่นี่แล้วทะเลสวยครับ ทะเลนั้นก็มีมนต์ขลังเหมือนมีพลังให้เกิดรักได้
อืม
เขาชวนกันไปเดินหาดทรายความรักเกิดได้ไม่รู้ตัวแต่ว่าเรามากกว่านั้นก็คือเราชวนกันไปเรียนดำน้ำก็เลยเกิดเป็น
เรียนดำน้ำ
จากตั้งหลัก ก็ให้คล้องจองกันซะหน่อยก็คือมีปักสมุด ปักสมุดนี่เหมือนว่าเอาละเราจะปักหมุดหมายที่ใต้ทะเลนะ ปัก ปกปักรักษาสมุทรก็ได้ปักใจรักสมุทร
อืม
ปักสมุดหนึ่ง เราก็เลยมีนักเรียนดำน้ำ
ค่ะ
ตั้ง14คนเนี่ย
ใช่ค่ะหนาแน่นมาก
แล้วก็เป็นอะไรที่มีความที่สุดหลายๆอย่างการทำของเราเนี่ยมันก็น่าจะทำให้โลกเย็นได้ พี่โจนก็ได้ให้คำด้วย ว่า ขยะเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ขยะนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ ถ้าเรามองเป็นขยะมันก็คือขยะแต่ถ้ามองว่ามันเป็นทรัพยากรเนี่ยเขาก็ยังใช้อะไรได้เยอะ แล้วก็ ทุกอย่างก็มาจากพระแม่ธรณี มาจากใต้ดิน ทำน้ำมันขุดน้ำมันขึ้นมา แล้วก็มาขึ้นรูปแล้วคนเราก็มาทิ้งกัน เต็มโลกเป็นปัญหาล้นโลกไปหมด พี่โจนก็เลยให้คำว่ากายา กายาซึ่งแปลว่า กายาเนี่ยมาจาก Mother of
Mother of Earth
Earth
ค่ะ
ก็เหมือนกับพระแม่ธรณีกายาขยะ เป็นกายาคาบาน่า แล้วก็มี พี่มน
พี่มน
นะครับพี่มน
หรือหม่อมแม่
หรือหม่อมแม่
แม่ของพวกเรา
หม่อมแม่ของพวกเราก็เป็น หญิงสาว
ไว้พระรามเจ็ด
อะไรนะ
ไว้พระรามเจ็ด
วัยพระรามเจ็ด
ค่ะ
วัยพระรามเจ็ดนะฮะ
ค่ะแต่ใจพระรามสอง
แต่ว่า ใจพระรามสองคือฟิตมากเหมือนเด็กวัยรุ่นอายุ 20โอ้โหแข็งขันมาก
อ่า ใช่ ค่ะ
ก็ตั้ง ชมรมอนุรักษ์ขึ้นมา
ใช่
อนุรักษ์ขึ้นมาแต่ มาทิ้งเคไว้ที่กรุงเทพ
<laughs> ถึงเค
ก็มาแค่อนุรา
ค่ะจ้า
มันเกิดจากการพิมพ์อะไรไม่ครบหรือไง
อ๋อก็แบบจากอนุรักษ์ปกติภาษาอังกฤษมันจะเป็นANURAK ใช่ไหมคะเราก็ตัด K ออกค่ะเหลือแค่อนุราค่ะ
ก็เลยมาแค่ อนุราหรืออนุรา
อนุรา อนุรา
เราก็เข้าท่าเหมือนกันแฮะ
อืม
เพราะว่าอาจารย์ยักษ์ชอบ สอนเราเรื่องของจุลินทรีย์
อ่า
แบคทีเรีย
ค่ะ
เชื้อรา อนุรามันคงเหมือนกับ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่
ร่าเริง
อืมอ่า
ร่าเริง อนุร่าเริงก็เป็นคำที่
ค่ะ
ทุกอนู
ทุกอนุ
ทุกอนู
ทุกอนู
ร่าเริง
และพวกเราเนี่ยอยู่กันแล้ว สามคอรู้สึกจะเน้นครื้นเครง คือมีความครื้นเครง
ค่ะ
แล้วพวกเราก็สนุกสนานกันเป็นอนูเล็กๆที่ร่าเริง
ค่ะ อ่า
ไปที่ไหนเนี่ยก็คงจะมีชีวิตชีวา
สร้างสีสัน
ค่ะ
เข้าท่าดีแฮะชื่ออนุรา
อืมอืม อืม
อนุราช่วยกันปล่อยลูกปู
อ่า
ชัดเจน
อืมทำสร้างบ้านปู
มีเพลงด้วยทำสังบ้านป้าบ้านปู
บ้านป้า เรามีเพลงด้วยนะคะเพลงอนุราค่ะ
ทีนี้ด้วยความเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
ค่ะ
เป็นคนครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะเขามีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ค่ะ
เราก็เป็นคนครึ่งบกครึ่งน้ำ
ค่ะ
คืออยู่ข้างบนด้วยเรียนกสิกรรมด้วย
อืม
ไปเรียนดำน้ำด้วย
เรียนดำน้ำด้วย
เราก็เห็นว่า ทะเลก็ มีคนทำ เยอะข้างบนก็มีคนทำเยอะเราเอามาเชื่อมกันแถวแถวรอยต่อระหว่างทะเลกับฝั่งดีกว่าอนุรักษ์ก็เลย
ค่ะ
จะทำเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับ
อืม
ริมทะเล
ค่ะ
แล้วก็การทำงานร่วมกับกลุ่มประมงเล็ก
ค่ะ
ที่เขาทำประมงถูกกฎหมาย
ค่ะ
ช่วงพี่โจนมาอยู่ก็พี่โจนก็มาเชื่อมสัมพันธ์ให้เรา
ค่ะ
เราก็มีกลุ่มของชาวประมงอ่าวยอนะฮะกลุ่มบ้าน
อ๋อ ป้องปลาบ้านป
ป้องปลาบ้านป
ูที่บ้านสามูเสียม
บ้านสามเสียมแล้วก็มีกลุ่ม
ค่ะ โรงรับจำนำปูลุงเช็ค
โรงรับจำนำปู
ที่สะพลีค่ะ
เช็คที่สะพลีงั้นก็มี3กลุ่มที่อยู่ซ้ายและขวาของเรา
ค่ะ
เราก็ร่วมมือกับ3กลุ่มนี้แหละทำเล็กๆเล็กแคบชัด
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แคบชัด
ปลูกต้นไม้ ทำประมงถูกกฎหมาย
ค่ะ
ได้กินของอร่อยด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ทำเรื่องของการจัดการขยะ
ค่ะใช่
เราก็ ขมวดเข้ามา เหลือ2เรื่องก็คือ ขยะ
Zero Waste ขยะ ค่ะค่ะ
Zero Waste ขยะ
แล้วก็เรื่อง Blue Carbon ค่ะ
Zero Waste ขยะกับ Blue Carbon นะครับ
ค่ะ
Blue Carbon ก็คือปลูกต้นไม้ใน ทะเล
ค่ะใช่
เราก็ไปเจอพระอีก
ค่ะ
พระมหาวรา
อืม
ซึ่งท่านก็ไปอยู่ที่วัดพระรามเก้าด้วยแต่ว่าถ้าเป็นคนที่นี่นะครับแล้วก็เป็นลูกหลานของ
ค่ะ ช่างทอง
พนักงานเราด้วยญาติพี่น้องเนี่ยอยู่แถวนี้หมดเลยท่านเก่งมากเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นวัดที่จัดการขยะได้ดีมากแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของเราก็พาไปเจอกลุ่มเด็ก
ใช่
หมอสะอาด
หมอสะอาดน้องๆหมอสะอาด
น้องๆหมอสะอาด
ค่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะฮะประมาณเดือน2เดือน
อืม
เราก็เจอว่าเราก็เห็นว่า
ใช่
โอ้ที่นี่ มีคนที่เขาทำอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
เราเพียงแค่ไปให้กำลังใจไปเชื่อมกับเขาเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพวกเราก็มีความร่าเริงไง
ค่ะ
ร่าเริงนะครับแล้วก็ น้องๆเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นกลุ่มลูกกตัญญูนะกลับมา
รู้กัน
ดูแลคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
ยามว่างก็มาทำกิจกรรมกัน
ค่ะ ค่ะ
พูดภาษาก็ได้ดีด้วยภาษาไทยกับภาษาใบ้
ภาษาใบ้ภาษาใบ้จะถนัดกว่า
ภาษาอังกฤ
สังเกตได้นิดหน่อย
ษ ก็นิดหน่อยนะฮะ
งูงูปลาปลาค่ะ
ก็ไปงูงูปลาปลาอยู่เมืองนอกมา10 ปี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็กลับมาจากที่ไหนนะฮะ
นิวยอร์กค่ะ
นิวยอร์กนะฮะ
ค่ะ
นิวยอร์กนิวยอร์ก
อ่า พี่แอน
<laughs> ก็พูดไป เยอะแล้วค่ะก็คล้ายๆกันค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกสนุกที่ได้มาทำงานอาสาตรงนี้ในกลุ่มอนุรานะคะก็ อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปในแบบของเรานะคะแล้วก็แต่ก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบ แรงบันดาลใจให้คนหลายๆคนที่อยากที่จะมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งทำให้รู้สึกว่าการทำตรงนี้ค่ะ ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้มีปรับ ส่วนคิดว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี่ก็เป็นเรื่องของทุกคนได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็มาร่วมทำด้วยกันเพื่อที่จะทำให้โลกเราเนี่ยและสิ่งแวดล้อมเนี่ย มีความยั่งยืนค่ะ ช่วย ช่วยได้เยอะค่ะ พี่ๆ
ก็ จุดที่มาช่วยเนี่ยค่ะ คือ เริ่มจากขยะก่อน คือมันอยู่ในหัวว่าขยะเนี่ยกทมเนี่ยเขาแยกแค่ถังเหลือง ถังเขียว ถังอะไรแค่นี้เอง แล้วไอ้พวกขยะอื่นๆ อย่างเงี้ย หรือว่าไอ้ขยะทั่วไปอย่างเงี้ย มันมากองรวมกันขยะทั่วไปหมดเลย แล้วคนที่เก็บขยะเขาจะไปทางไหน แล้วมันสามารถที่จะไปใช้ต่อได้ไหม ก็เลยเริ่มมาจริงจัง แล้วก็ถามพี่ๆว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนแยกยังไง อะไร แล้วมันจะทำอะไรได้อีกไหม เพื่อลดทรัพยากร เพื่อลดขยะด้วย แล้วเพื่อเป็นการเหมือนกับใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการได้เฟอร์นิเจอร์ หรือของใช้อะไรใหม่ๆอะค่ะ ก็เลยเริ่มมาศึกษา แล้วเริ่มมาหาความรู้จากพี่บอม พี่แอน พี่โอม แล้วก็พี่วลิตอะค่ะ ก็ให้ข้อมูลหรือให้ความรู้ต่างๆด้วยอะค่ะ ก็ตอนนี้ทำให้พิมพ์เนี่ยได้แยกขยะได้เก่งมากขึ้น แล้วก็ลดขยะในบ้านไปได้เยอะเลยค่ะ เยอะจริงๆ จากแบบต้องทิ้งทุกวันอย่างเงี้ย กลายเป็น2อาทิตย์ทิ้งที อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเก็บรวบรวมถุงพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ เอามาให้พี่วลิตไว้ทำเตาเผาขยะเป็นเชื้อเพลิงน้ำมันด้วยนะคะ เราก็จะได้ส่งบุญสร้างบุญกันต่อไป แล้วก็ดีใจที่มาได้ร่วมกับ กลุ่มพวกพี่ๆนะคะ จะได้แบบ ทำเพื่อส่วนรวมมากขึ้น แล้วก็หลักๆเลยคือได้ รับความรู้ ได้เปิดโลกทัศน์หรือมุมมองใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็ร่วมไปกับพวกพี่ๆอะค่ะ ช่วยโลกนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีคนบอกว่า <coughs> คนสร้างขยะเยอะมากบนโลกใบนี้
ค่ะ
ที่เรามาทำกันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันจะช่วยอะไรได้
ช่วยไหมคะ
ถ้าเราจัดการขยะได้เป็นตัวอย่างได้ เราก็ไปเห็นเราก็พากันไปอย่างเช่นขยะ
ค่ะ
ที่ทุกคนเก็บแล้วก็ไปกองไว้ครับ
ค่ะ
เขาก็จะพาไปโยนบนเขา
อืม
ซึ่ง พื้นที่เป็น10ไร่มีแต่ขยะซึ่งไม่ได้ฝังแล้วมันไปโยนไว้
ค่ะ อืม
ก็เลยตั้งโจทย์ว่า ถ้าเราจะลองจัดการขยะให้จบที่นี่โดยที่อบต.หรือเทศบาลไม่ต้องมาขนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ไหม หรือพอทำไปเรื่อยๆมันก็จบได้นะครับ
อืมอืม
เหมือน NGO ของอเมริกาเนี่ย ก็คัดเลือก ประเทศไทยแล้วก็มี15ที่ ชุดแรก
ค่ะ
เราเนี่ยได้ถูกการ สรรหา
ค่ะ
ให้เป็น1 ใน 15 เป็น
ถูกพลิกมาให้เป็นหนึ่งในห้าอื
Impact Partner
ม
แล้วก็เป็น NGO ของอเมริกาด้วย
ค่ะ
ก็เลยบอกว่างานนี้เนี่ยอาจจะต้องกลับไปเที่ยวอเมริกากันแล้วผมไม่ต้องไป
อ๋อ
<laughs> คือไปบอกให้เขารู้ว่าการเป็น Impact Partner ของ Tourism Cares
อะฮะ
เขามีสโลแกนว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเปลี่ยนโลกใบนี้ได้
อืม
เข้าทางจ๋องเลยงานนี้
<chuckles>
เราก็ใช้ทรัพย์สินที่เรามีใช่ไหมฮะเราเป็น
ค่ะ
วิสาหกิจเพื่อสังคมที่มีคนมาร่วมกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อืม
หลายพัน 20,000 คนเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็น่าจะใช้โอกาสเนี่ย
อืม
แล้วก็บอกให้โลกรู้ว่าที่เล็กๆริมแปซิฟิกของเราเนี่ย
ค่ะ
มันทำอะไรบ้างก็เลยคิดว่าการค่อยๆ
อืม
สร้างตัวอย่างเล็กๆร่วมกันเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่
ค่ะ
ทำให้ที่นี่น่าสนใจแล้วก็ตรงตามเจตนารมณ์ของคนที่เขา
ค่ะ
save ชุมพรคาบาน่ามา
ค่ะ
แล้วก็เราก็ให้คำเดียวว่าทำยังไงให้เกิดความชื่นใจ
อืม
ผมก็เลยว่าสิ่งที่อนุราหรืออนุราทำเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้คนชื่นใจ
ค่ะ
แล้วก็พรีเซนเตอร์ก็น่ารักเนอะ
อาใช่
พวกเราน่ารักทุกคนเลย ก็เลยเป็นเหมือนกับความน่ารัก ของจุดเริ่มต้นที่พี่โจนได้ตั้งหลักความคิดไว้
ค่ะ
มันขยายออกไป
อืม
ผมว่ามันเป็นอานิสงส์ครับ
ค่ะ
มันเป็นอานิสงส์แห่งความ เพียรร่วมกัน
อะฮะ
ใช
ความอานิ่สงส์แห่ง
ค่ะ
การเข้าใจโลกใบนี้แล้วก็เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรสูงเกินไป
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็น่าจะมีสมาชิกใหม่ขึ้นเรื่อยๆเรามีอย่างพี่พรีมใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
พี่โอที่นั่งอยู่ตรงนู้นเนี่ยก็จะค่อยๆขยับเข้ามาอีก
พี่โอ ค่ะเออ ใช่ก็มาร่วมงานกันบ่อยเหมือนกันทุกกิจกรรมที่เวลาเราจัดขึ้นค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องทัวร์อีกนะ
เรื่องทัวร์
ซึ่งเราก็เริ่มเชื่อมโยงกับพี่น้องชาวประมง
ค่ะ
มา ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วก็มานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนอะไรเงี้ย <laughs> เราก็มีกลุ่มชาวประมงที่ พี่โจนก็ได้ไป
ค่ะ
เชื่อมโยงไปในช่วงโควิดเนี่ย
ทำงานอนุรักษ์ร่วมกับเราค่ะ
เราก็ใส่เรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
เชิงอนุรักษ์
เชิงอนุรักษ์ร่วมกับชุมชนโอ้มันได้หลายมิติครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตั้งแต่ทำมาเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่ามีอะไรที่ทำให้รู้สึก เหนื่อยน่าเบื่อบ้าง
เหนื่อยน่าเบื่อ เดี๋ยวนะหนูขอนึกก่อน
หายากขนาดนั้นเลย
<chuckles> หายากขนาดนั้นเพราะทุกกิจกรรมเราสนุกมาก
ใช่
ใช่คือจะบอกว่าอย่างตอนนี้เราก็ค่อยๆทำจากการที่อย่างเรามีพื้นที่ตัวอย่างที่เริ่มทำกับกลุ่มป้องปลาบ้านปูเป็นที่แรกนะคะตรงบ้านสามเสียมที่ชุมพรนะคะนาชะอางชุมพรอันนั้นเราเริ่มปลูกป่าชายเลนกันโดยเริ่มปลูกกงกลางใบเล็กใบใหญ่ ตั้งแต่ ปี กลางปี65 65ก็คือเป็นเวลา1ปีครึ่งละเราปลูกไปประมาณ 7-8 ครั้งแล้วทั้งหมดตรงนั้นนะคะ คือ จะบอกว่าครั้งแรกเลยถ้าได้เห็นพื้นที่ตรงนั้น ก็คือค่อนข้างจะท้อใจเหนื่อยใจเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่แบบโล่งแล้วมีแต่หินกับหอยนะคะแล้วหินนี่คือหินคมมากหอยก็คมมากการที่จะฟื้นฟูพื้นที่ตรงนั้นหรือแม้แต่ก้าวลงไปเนี่ยยังไม่ทันจะปลูกป่าแค่ก้าวลงไปก็โดนหอยบาดละอ่ะ อันนี้ก็คือ เป็นพื้นที่แรกที่เราเริ่มทำสำหรับป่าชายเลน แล้วพอทุกคนลงไปปุ๊บเอ๊ะจะปลูกยังไงพี่ๆป้องป่าบ้านปูก็มาสาธิตมาช่วยกับเรานะคะในการปลูกป่าชายเลนอันนี้ครั้งแรก พี่ๆก็บอกว่าเดี๋ยวเราต้องช่วยกันขนหินนะแล้วก็ขนหินทำเป็นสายพานมนุษย์ขนหินเรียงกันมาส่งต่อกันลงมารอบแรกเนี่ยที่เราไปปลูกกันก็คือชวนพี่ๆน้องๆตั้งหลักรุ่นหนึ่งเนี่ยไปกันเยอะ ที่สุดแล้วตอนนั้นประมาณ20กว่าคนได้ครั้งแรกนะคะปลูก500ต้น แล้ว เหนื่อยมากเอาจริงๆแล้วก็ค่อนข้างท้อเพราะว่าแค่ขนหินยังไม่ทันปลูกเลยก็เหนื่อยแล้วค่ะ เสร็จปุ๊บวิธีการปลูกของเขาก็คือเรามันขุดไม่ได้เพราะว่าจะเป็นหินเกือบหมดขุดลงไปก็เจอแต่หิน ก็เลยเอาต้นกล้าไปตั้งนะคะแล้วก็ต้องขนหินไปกองทับไว้นะคะพยุงไม่ให้ต้นกล้าล้มค่ะแล้วก็ต้องกองให้สูงเท่าที่สามารถจะกองได้อันนี้เป็นวิธีปลูกที่ค่อนข้างล้ำลึกมากคือต้องใช้วิทยายุทธสุดๆตั้งแต่ขนหินเลย แล้ว ก็ทำให้ แรกๆเราก็รู้สึกท้อเนาะก็จะมีการคุยว่าเอ๊ะรอบสองนี่เราจะย้ายพื้นที่ดีไหมอ่ะจะไปหาที่ที่มันเป็นเลนแล้วก็แบบเอาฝักไปปักง่ายๆจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเห็นความตั้งใจนะคะของกลุ่ม พี่ๆประมงพื้นบ้านป้องปราบบ้านปูเนี่ยที่เขาดูแลต้นกล้าที่เราไปช่วยปลูกเนี่ยต่อจากเราเนี่ยเขาใส่ใจเขาดูแลคือเขาอนุบาล เด็กๆต้นกล้าพวกนั้นป่าชายเลนของเราก็เติบโตจนถึงทุกวันนี้ทำให้เรามีกำลังใจและรู้สึกว่า ตรงนี้แหละ ถูกเราเลือกถูกละ เราควรที่จะทำตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ตัวอย่างเล็กแคบชัด แล้วก็ให้คนเห็นว่า มันไม่มีอุปสรรคอะไรหรอกค่ะในการที่เราจะช่วยฟื้นฟูหรืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติถ้าเราตั้งใจนะคะแล้วเราก็มีเจตนาที่ดีแล้วเราก็มีจับมือ กับ เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านสำคัญมากๆนะคะในทุกพื้นที่ที่เราลงไปทำกิจกรรมเจ้าของบ้านจะต้องมีไมตรีจิตกับเราแล้วเราก็ต้องเป็นมิตรมีไมตรีจิตกับเจ้าของบ้านช่วยกันดูแลช่วยกันทำงานแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่ตรงนั้นต่อไปอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะทำคือเราจะไม่ทำ อะไรที่แบบไปปลูกทิ้งเหมือน CSR หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พื้นที่ตรงนั้นก็คือไม่มีคนดูแลตรงนี้เราจะเสียใจมากถ้าเราไปทำพื้นที่แบบนั้นเพราะว่าเหมือนกับเราเสียทั้งเวลาเสียทั้งทรัพยากรแล้วมันก็ทำให้เรา น่าจะท้อกว่าที่เห็นพื้นที่ เป็นหินแล้วเราไปปลูกอีกอันนี้คือจะบอกว่าเป็นน่าจะเป็นโจทย์เดียวที่รู้สึกว่าทุกคนน่าจะท้อเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ความท้อเรื่องขยะ
นี่ความท้อเรื่องขยะ
ขอความท้อเรื่องขยะนิดนึงครับ
นี่ท้อเรื่องขยะ
คือพอพูดถึงขยะนะฮะ พวกเราก็จะเห็นถึงความแบบความสกปรกเนาะ
ค่ะ
กลิ่นที่หอมหวนมาก <laughs> เกี่ยวกับขยะโหแบบว่ากลิ่นนี้ทำให้เราแบบว่าตามคือเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่า
ชื่นใจอ่ะ
จะทำต่อไหมอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่สิ่งสะอาดเนาะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายอ่ะพอเราทำกับมันไปเรื่อยๆคือเราไม่ได้มองเขาว่าเขาคือขยะ ประเด็นคือจริงๆแล้วไม่มีขยะในโลกนี้นะ
คือทรัพยากร
มันคือทรัพยากรแต่มนุษย์เองนี่แหละที่เป็นคนนิยามสิ่งเหล่านี้ว่าขยะสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆมันไม่มีตรงนั้นแต่พอจิตเราไป จับกับคำว่ามันไม่ใช่ขยะเนาะ แล้วสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่เรามีความมันมีความสุขไปกับมันอะเราก็มองว่ามันเป็นประโยชน์เนาะ แล้วข้อสำคัญคือพอเราทำมันไปเรื่อยๆ มีคนเห็นความสำคัญว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ขยะ โดยเฉพาะเด็กๆแววตาของเด็กๆที่เห็นว่า โอ้ เราพาขยะพวกนี้เอาไปทำอย่างอื่นต่อได้แล้วมันก็ไม่ใช่ขยะ แววตาของทุกๆคนที่เห็นตรงนี้เรารู้สึกว่าอันนี้แหละมันเป็นการฮีลใจที่พวกเราอ่ะอยากจะทำมันต่อแล้วก็ความท้อความแท้อะไรต่างๆเนี่ย มันถูกวางไปกับ ก้อนก้อนนั้นที่มนุษย์เรียกว่ามันขยะแต่เราไม่ได้เรียกว่ามันว่ามันขยะมันคือขยะ เรามองว่ามันคือทรัพยากรครับ
เสริมขยะนิดนึงก็ อย่างที่เสริมตรงขยะกับพี่โอมนิดนึงคืออย่างที่พี่โอมบอกคือขยะอะค่ะมันเหมือนจริงๆแล้วมันคือทรัพยากรที่ อยู่ผิดที่ คือถ้าเราวางถูกที่ปุ๊บเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่ขยะแล้วมันก็เป็นทรัพยากรที่มีค่าเหมือนเวลาเราทิ้งขยะอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แรกเราทิ้ง ในกองขยะรวมกับขยะทั่วไปเขาก็จะถูกส่งต่อไปอยู่ในภูเขาขยะ อยู่ในกองขยะแต่ถ้าเราแยกขยะปุ๊บอ่ะ เขาก็จะถูกส่งต่อไปตามที่ต่างๆที่ไปทำประโยชน์ต่อไปรีไซเคิลต่อเราก็จะเห็นแล้วว่า เขาคือทรัพยากร อย่างหนึ่งจริงๆคือขยะเนี่ยแต่ถ้าแค่อยู่ผิดที่เท่านี้ ก็ทำให้ไร้ค่ากับมีค่าได้ก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะช่วยกันแบบ ลดขยะนะคะขยะมันคือหน้าที่ของทุกคนเพราะเราเป็นคนสร้างเพราะฉะนั้น เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเราก็ต้องแยกขยะ ก่อนทิ้งเราก็จะเห็นว่าขยะเหล่านี้มีค่าและมีประโยชน์ทุกอย่างมันคือทรัพยากรที่ดีอย่างหนึ่งเลยสามารถไปใช้ต่อได้มากมายมหาศาลเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อย่างจะเสริมนะคะก็คือถ้าคุณมีสิ่งของชิ้นหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่ใช้แล้วคุณจะเลือกเอาไปเป็นขยะหรือว่าคุณจะเลือกเอาไปเป็นพลังงานไปเป็นปุ๋ย หรือว่าไปเป็น สิ่งของที่รีไซเคิลได้หรือว่าสร้างมูลค่าได้ ค่ะก็สามารถเลือกได้ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าทำเราสามารถ ทำอย่างหลักนะคะ ให้เลือกให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่านำขยะนำสิ่งของที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วเนี่ยมาใช้ต่อให้เพิ่ม มูลค่าหรือว่าทำให้มีประโยชน์เพิ่มต่อขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะทำให้สิ่งที่เรียกคุณเรียกว่าขยะเนี่ยค่ะไม่เป็นขยะอีกต่อไปค่ะ
จะเล่าเรื่องความท้อนิดนึงนะคะ วันนั้นไปช่วยที่วัดอะ
อ๋อ
จัดการเรื่องขยะอะค่ะเขามีงานบุญใหญ่เป็นงานบวชพระอะค่ะ
งานอุปสมบทรวมค่ะที่วัด
ใช่ค่ะทีนี้เราก็คัดแยกขยะมันเป็นขยะที่เศษอาหารนะคะเราก็จะคัดแยกช้อนพลาสติกตะเกียบ
อือฮึ
กล่องกระดาษถ้วยกระดาษลังโฟมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่าในขณะที่เรากำลังพูดอยู่ตรงเนี้ยว่าแต่ขยะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะช้อนอยู่ตรงนี้นะคะตะเกียบตรงนี้นะคะแล้วมีคนข้างหลังอ่ะคนที่มาร่วมบุญนะคะแอบมาทิ้งแบบเขาไม่แยกขยะอะค่ะแล้วเขาทิ้งถุงดำอะค่ะข้างหลังเราอะแล้วเขาแอบทิ้งแล้วเขาก็วิ่งหนีไปคือแบบอันนี้มันเป็นความท้อมากเลยค่ะที่แบบ โอ้โหสุดๆจะบรรยายค่ะวันนั้นนะคะก็อยากให้แบบ ฝากจิตสำนึกไปให้แบบว่าทุกคนนิดนึงอะค่ะว่า ช่วยกันคัดแยกขยะเถอะเพราะว่าขยะที่คุณมองอย่างเงี้ยที่มันไร้ค่าเนี่ยมันอาจจะมีค่ากับคนอื่นๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้คำนิยามว่าขยะมันเป็นสิ่งที่ขยะแขยงเลยค่ะมันคือทรัพยากรจริงๆค่ะ